ขอปฏิญาณก้มกราบกรานแทบบาทหลวงพ่อ ลูกนี้จะสานต่องานหลวงพ่อให้เกรียงไกร เทียนไขเล่มหนึ่งส่องแสงมากกว่าหนึ่งร้อยปี จุดต่อเทียนมากมี ทบทวีแสงแห่งปัญญา สอนศิษย์ทั้งพ้องตามครรลองแห่งพระพุทธา ด้วยจิตที่เมตตา กรุณาต่อศิษย์ทุกคน
ต่อไปเป็นการกล่าวคำสัตย์ปฏิญาณตนค่ะ
เทียนไขเล่มหนึ่ง ส่องแสงทองแห่งธรรมเรื่อยมา
นักศึกษาทุกท่านพนมมือ กล่าวตามค่ะข้าพเจ้า
สอนศิษย์ไปทั่วลา
จะขอตั้งสัตย์ปฏิญาณว่า
เพื่อปัญญาวิมุตติหลุดพ้น
ข้อที่หนึ่ง
วัฏ
ข้าพเจ้า
สงสารอันยาวนานแห่งความทุกข์ทน
จะมีเมตตาต่อกัน
ข้ามฝั่งแห่งโมฆาพ้น
ข้อที่สอง ข้าพเจ้า จะมีความสามัคคีกัน
จนหมดสิ้นเวรภัย
ข้อที่สาม
ยี่สิบสอ
ข้าพเจ้า
งธันวาวันมหา
จะให้อภัยซึ่งกันและกัน
วิโยค
ข้อที่สี่
สาธุชนเศร้าโศก
ข้าพเจ้า
วิปโยคหัวใจ
จะไม่นำวิชาสมาธิไปใช้ในทางที่ผิด
เทียนดับสิ้นแสงหลวงพ่อแสดงธรรมบทสุดท้าย
ข้อที่ห้า ข้าพเจ้า
เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป
จะทำสมาธิแผ่เมตตาจิต
สุดอาลัยต้องน้ำตาคลอ
แก่สรรพสัตว์ทั้งหลาย
เทียนไขเล่มหนึ่ง
เพื่อความสันติสุขของโลกยิ่งขึ้นต่อไป
ส่องแสงธรรมให้ลูกสืบมา ลูกขอตั้งสัจจา
ขอเรียนเชิญอาจารย์พงษ์พัฒน์ ธรรมนันท์ให้กล่าววิชาเพื่อ
ทำสมาธิไม่ย่อท้อ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธ
ขอ
ภะคะวา
ปฏิญาณก้มกราบกรานแทบบาทหลวงพ่อ
พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเท
ลูกนี้จะสานต่อ งานหลวงพ่อให้เกรียงไกร
มิ
สมาธิเมื่อได้รับการฝึกฝนแล้วนั้น
สวากขาโต ภวะตาธัมโม
จะสร้างพลังจิตนี้ให้สูงยิ่งขึ้น ผู้ที่ไม่ได้
ธัมมังนามัสสามิ
ทำสมาธินั้น ก็ไม่มีการสร้างพลัง มีแต่ใช้
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
ความนึกความคิด พร้อมไปด้วย อาสวะกิเลสมีอวิชชาตัณหาอุปทานเป็นต้น ได้เข้ามาอยู่ในจิตนั้น
สังฆังนา มิ
แล้วก็ทำให้จิตนั้นต้องคิดไป
เดี๋ยวจะกล่าวคำบูชาหลวงพ่อนะครับต่อไปนะครับ
โดยการที่ไม่ได้รับการควบคุมที่ถูกต้อง ก็เป็นโอกาส
มยัง
มะยัง
ของพวกกิเลส
สิรินทรมหาเถรัง
ทำให้ ต้อง
สิรินทร
ประสบกับบาปหรือ
มหาเถ รัง
ปูเชมะ
ประสบกับสิ่งที่ไม่ดี
ปูเชมะ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมบูชา
ขอน้อมบูชา
หลวงพ่อวิริยังสิรินทโร
หลวงพ่อวิริยังสิรินทโร
ด้วยเสียงกล้า
ด้วยเสียงกล้าว
มยัง
มะยัง
วันทามะสัพพโส
วันทามะสัพพโส
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอกราบบูชา
ขอกราบบูชา
พระธรรมและพระคุณของท่านทุกประการ
พระธรรมและพระคุณของท่านทุกประการ
มยัง
มะยัง
ธนวันโตโหมะ
ธนวันโตโหมะ
ขอข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอข้าพเจ้าทั้งหลาย
เจริญรุ่งเรือง
เจริญรุ่งเรือง
ด้วยทรัพย์ภายในและทรัพย์ภายนอก
ด้วยทรัพย์ภายในและทรัพย์ภายนอก
มยัง
มะยัง
นิทุขาโหมะ
นิทุขาโหมะ
ขอข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอข้าพเจ้าทั้งหลาย
ปราศจากความทุกข์
ปราศจากความทุกข์
และความลำบากทั้งปวง
และความลำบากทั้งปวง
มยัง
มะยัง
สุขีอัตานังปริหรามะ
สุขีอัตตานังปริหารามะ
ขอข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอข้าพเจ้าทั้งหลาย
มีแต่ความสุขความเจริญ
มีแต่ความสุขความเจริญ
รักษาตนให้ปลอดภัยทุกเมื่อ
รักษาตนให้ปลอดภัยทุกเมื่อ
อัมหากัง
อัมหากัง
ธัมมจักขุ
ธัมมจักขุ
อุปัชชตุ
อุปัชชตุ
ด้วยการบูชานี้
ด้วยการบูชานี้
ขอข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอข้าพเจ้าทั้งหลาย
จงได้ดวงตาเห็นธรรมในชาตินี้
จงได้ดวงตาเห็นธรรมในชาตินี้
สัพพโสถี
พระโสถี
ภวันตุโน
ภวันตุโน
ขอสวัสดิมงคลทั้งปวง
ขอสวัสดิมงคลทั้งปวง
จงบังเกิดมี
จงบังเกิดมี
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ทุกเมื่อเทอญ
ทุกเมื่อเทอญ
สาธุ
อาจารย์นะคะจะมาบรรยายใน หัวข้อ จุดประสงค์ของการทำสมาธิค่ะขอให้นักศึกษาทุกท่านปรบมือเพื่อต้อนรับอาจารย์ค่ะ ขอเรียนเชิญอาจารย์บรรยายค่ะ
อรุณทอแสง เพราะความแข็งแรงภายใน อรุณทอแสง มีเปลี่ยนแปลงมีจิตแจ่มใส อรุณทอแสง มีนายแหนงรวมแรงรวมใจ พลังยิ่งใหญ่ รวมใจชาวเราที่มา ความรักแรกเริ่มเหมือนเพิ่มฟ้ากว้างสาดแสงสว่างส่องทั่วพสุธา ภูเขาขวางกันไม่หวั่นอุราสองเท้าฟันฝ่า ทำสมาธิที่ดอยอินทนนท์ ความรักซาบซึ้ง ความรักซาบซึ้ง แนบตรึงที่ตรงดวงจิต กับได้พบมิตร กับได้พบมิตร ถูกจิต ถูกใจ ทุกคน กัลยาณมิตร แนบสนิทชิดใน ทุกคน เคียงกันไม่บน เคียงกันไม่บน แม้เหนื่อยล้าปานใด เหนื่อยล้าปานใด เพื่องานหลวงพ่อ สานต่อให้เกรียงไกร รวมแรงรวมใจคนละไม้คนละมือไม่นานแน่แน่ ก็ถึงเส้นชัยไม่ไกลไม่ไกล คว้าไปเถิดนะพวกเรา เพื่องานหลวงพ่อ สานต่อให้เกรียงไกร ร่วมแรงร่วมใจคนละไม้คนละมือ ไม่นานแน่แน่ ก็ถึงเส้นชัย ไม่ไกลไม่ไกล คว้าไปเถิดนะพวกเรา
เยี่ยมมากค่ะ สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า สี่ หก อีกเดียวเดี๋ยวนะคะ สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า สี่ หก อย่าหยุดยั้งบริกรรมนะพวกเรา ไม่หนักแต่เบาหากพวกเรามันบริกรรม พุทโธรู้ตื่นเบิกบานบริกรรมผสานรวมจิตหนึ่งเดียว หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า สี่ หก มาใหม่ มา มาใหม่ก็จะหยุดยั้งบริกรรมนะพวกเรา ไม่หนักแต่เบาหากพวกเรามันบริกรรม พุทโธรู้ตื่นเบิกบานบริกรรมผสานรวมจิตหนึ่งเดียว อย่าหยุดยั้งบริกรรมนะพวกเรา พอบริกรรมก็มาตรงนี้ค่ะ บริกรรมนะพวกเรา ไม่หนักแต่เบาหากพวกเรามันบริกรรม พุทโธ ตื่นเบิกบานบริกรรมผสานรวมจิตหนึ่งเดียว อย่าหยุดยั้งบริกรรมนะพวกเรา ไม่หนักแต่เบาหากพวกเรามันบริกรรม พุทโธรู้ตื่นเบิกบานบริกรรมผสานรวมจิตหนึ่งเดียวอย่าหยุดยั้งบริกรรมนะพวกเรา ไม่หนักแต่เบาหากพวกเรามันบริกรรม พุทโธรู้ตื่นเบิกบานบริกรรมผสานรวมจิตหนึ่งเดียว เมตตา กรุณา มุทิตา อุเบกขา พุทโธ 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 ค่อยๆเอามือวางลง มือขวาทับมือซ้าย มือขวา
Meditation what for? Meditation for produce my power.
The sun is shining, shining, always shining, always
สัพเพสัตตา สุขิตาโหนตุ ขอให้สัตว์ทั้งหลาย จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด ค่ะเดี๋ยวเตรียมนั่งสมาธินะคะ ข้าพเจ้า ระลึกถึง คุณพระพุทธเจ้า คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์ คุณบิดามารดา คุณครูบาอาจารย์ จงมาดลบันดาล ให้ใจของข้าพเจ้า จงรวมลงเป็นสมาธิ พุทโธธัมโมสังโฆ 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 พุทโธ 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 ค่อยๆเอามือวางไว้ที่หน้าตักนะคะ มือขวาทับมือซ้าย ถามตัวเองว่าใครคือผู้รู้ต่างคนต่างถามใน
You're about to embark on the most incredible journey of your life if you choose to take this course.
This uh, course will give you the opportunity to be able to control your own emotions and many, many other benefits that can be gained.
Result of my power, let you to be happy, happiness, extraordinary happiness, reduce stress, happy. Easy meditation, not difficult to do. You have mind, you have body, you can meditate. Somebody thought,
But that's like a chain to get you.
oh, meditation very difficult, but meditation is of course not difficult. Easy step, one thing to throw. Meditation is of course we have theory and practice. Theory explain this book, this uh, theory. Uh, uh, let you understand how to do what happened in your mind.
สัพเพสัตตาสัทธาโหนตุ อเวราสุขชี วิโน ขอให้สัตว์ทั้งหลาย จงเป็นผู้ไม่มีเวรต่อกันและกัน จงเป็นผู้ดำรงชีพอยู่เป็นสุขทุกเมื่อเถิด กาตังปุญญังพลังไมหัง สัพเพภาคีภวันตุเต ขอให้สัตว์ทั้งสิ้นนั้น จงเป็นผู้มีส่วนได้เสวยผลบุญ อันที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญแล้วนั้นเถิด ขออนุโมทนาบุญซึ่งกันและกันนะคะ สาธุ
Looking here and inside, love in hearts, meeting friends, meeting great friends, with my heartfelt feeling and real good friends and great friendship, growing hand in hand, together we work. How tired we are, how tired we are. But for our river father, we will, will continue together. Many hands make love work. Not so long, not so far away. The golden road are within reach. Catch the girls together.
ที่มีมากหลาย หนึ่งหลับสบายสบายคลายกังวล สองกำจัดโรคภัยให้เจ็บให้พ้น สามทำให้คนมีสมองปัญญาดี สี่ทำให้รอบคอบก่อนทำงาน ห้าระงับความไร้กาจหน้าเมื่อนี้ หกบรรเทาความเครียดของเรามี เจ็ดมีความสุขพิเศษแสนอัศจรรย์ แปดทำให้จิตอ่อนโยน เก้าโจรทำผิดกลับใจได้ สิบเวลาจะสิ้นลงพบทางดีในวันนั้น สิบเอ็ดเจริญวาสนาบารมีที่สะสมกัน สิบสองเป็นกุศลพลันผลบุญคูณทวี ลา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  อ่าทั้งหมด กับหลังหันมาที่มีมากหลาย หนึ่งหลับสบายสบายคลายกังวล สองกำจัดโรคภัยไข้เจ็บให้พ้น สามทำให้คนมีสมองปัญญาดี สี่ทำให้รอบคอบก่อนทำงาน ห้าระงับความไร้กาจหน้ามือนี้ หกบรรเทาความเครียดของเรานี้ เจ็ดมีความสุขพิเศษแสนอัศจรรย์ แปดทำให้จิตอ่อนโยน เก้าโจรทำผิดกลับใจได้ สิบเวลาจะสิ้นลมพบทั้งดีในวันนั้น สิบเอ็ดเจริญวาสนาบารมีที่สะสมกัน สิบสองเป็นกุศลพลันผลบุญพูนทวี ลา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  โอเคค่ะขอขอยืนก่อนนะคะขอเรียนเชิญ
ขอปฏิญาณก้มกราบกรานแทบบาทหลวงพ่อ ลูกนี้จะสานต่อ งานหลวงพ่อให้เกรียงไกร เทียนไขเล่มหนึ่งส่องแสงมากกว่าหนึ่งร้อยปี จุดต่อเทียนมากมี ทบทวีแสงแห่งปัญญา สอนศิษย์ทั้งพ้องตามครรลองแห่งพระพุทธา ด้วยจิตที่เมตตา กรุณาต่อศิษย์ทุกคน เทียนไขเล่มหนึ่งส่องแสงทองแห่งธรรมเรื่อยมา
เรากราบถวายพระรัตนตรัยพร้อมกันนะ
สอนศิษย์ไปทั่วลา
กราบกราบนะครับอะ
เพื่อปัญญาวิมุตติหลุดพ้น
ระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา
วัฏสงสารอันยาวนานแห่งความทุกข์ทน ข้ามฝั่งแห่งโภคาพ้น
พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเท
จนหมดสิ้นเวรภัย
มิ
ยี่สิบสองธันวาวันมหาวิโย
สวากขาโต ภะคะวะตาธัมโม
ค สาธุชนเศร้าโศก วิปโยคหัวใจ
ธัมมังนัมสสา
เทียนดับสิ้ แสงหลวงพ่อแสดงธรรมบทสุดท้าย
สุปฏิปันโน
เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป
ภะคะวะโต สาวกสังโฆ
สุดอาลัยต้องน้ำตาคลอ เทียนไขเล่มหนึ่งส่องแสงธรรมให้ลูกสืบมา
สังฆังนามา มิ
ลูกขอตั้งสัจจา
และตามเองนะครับพระอาจารย์นะครับกราบลา
ทำสมาธิไม่ย่อท้อ
พระรัตนตรัย
ขอ
ขอให้พระรัตนตรัยคุ้มครองพวกเราทุกคนนะครับ
ปฏิญาณก้มกราบกราแทบบาทหลวงพ่อ
กลับไป
ลูกนี้จะสานต่อ งานหลวงพ่อให้เกรียงไกร
สมาธิเมื่อได้รับการฝึกฝนแล้วนั้น จะสร้างพลังจิตนี้ให้สูงยิ่งขึ้น ผู้ที่ไม่ได้ทำสมาธินั้น ก็ไม่มีการสร้างพลัง มีแต่ใช้ความนึกความคิด พร้อมไปด้วยอาสวะกิเลส มีอวิชชาตัณหาอุปทานเป็นต้น ได้เข้ามาอยู่ในจิตนั้น แล้วก็ทำให้จิตนั้นต้องคิดไป โดยการที่ไม่ได้รับการควบคุมที่ถูกต้อง ก็เป็นโอกาสของพวกกิเลส ทำให้ต้องประสบกับบาป หรือประสบกับสิ่งที่ไม่ดี
ยี่สิบสองธันวาวันมหาวิโยคสาธุชนเศร้าโศก วิปโยคหัวใจ เทียนดับสิ้นแสงหลวงพ่อแสดงธรรมบทสุดท้าย เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป สุดอาลัยต้องน้ำตาคลอ เทียนไขเล่มหนึ่งส่องแสงธรรมให้ลูกสืบมา ลูกขอตั้งสัจจาทำสมาธิไม่ย่อท้อ ขอปฏิญาณก้มกราบกรานแทบบาทหลวงพ่อ ลูกนี้จะสานต่อ งานหลวงพ่อให้เกรียงไกร ขอปฏิญาณก้มกราบกรานแทบบาทหลวงพ่อ ลูกนี้จะสานต่อ งานหลวงพ่อให้เกรียงไกร